รอรับข้าวจี่ซึ่งถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง เดือนสี่บุญพระเวทหรือบุญพเวท ทำบุญพระเวทฟังเทศมหาชาติ คือมูล จากพระคัมภีร์มาลัยหมื่นมาลัยแสน ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าผู้ใดได้ฟังธรรมเทศนา เรื่องพระเวสสันดรชาดก จบภายในวันเดียว จะได้บุญมาก และจะได้เข้าถึงพระพุทธองค์ ดังนั้นพุทธศาสนิกชนจึงหาทางฟังธรรมเทศนาให้จบภายในวันเดียว โดยจัดงานบุญพระเวทขึ้น ชาวชุมชนตำบลคำบง มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ โดยจัดงานที่วัดประสิทธิ์โพชัย ประมาณสองวัน วันแรกเป็นวันโฮม คือวันรวมญาติพี่น้อง ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงจะมาร่วมทำบุญ ตอนเย็นประมาณ สิบห้านาฬิกา ชาวบ้านจะรวมกันออกไปนอกหมู่บ้าน เพื่อทำพิธีแห่พระเวสสันดรเข้าเมือง โดยนำภาพวาดเกี่ยวกับเรื่องเล่าพระเวสสันดรชาดก เขียนลงในผืนผ้าด้ายดิบ มีเสาค้ำให้ชาวบ้านช่วยกันถือเดินแห่เข้าหมู่บ้าน แห่รอบวัดสามรอบ ช่วงกลางคืนจะมีมหรสพตลอดคืน และวันที่สองเป็นวันทอด ชาวบ้านจะร่วมกันทำต้นกันหลอน เพื่อแห่ขอจตุปัจจัยไทยทานรอบหมู่บ้าน ส่วนทางวัด พระสงฆ์จะร่วมกันเทศมหาชาติตลอดทั้งวัน พอได้เวลาสมควร ชาวบ้านจะนำต้นกันหลอนไปทอดที่วัดเป็นอันเสร็จพิธี เดือนห้าบุญสงกรานต์ วันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนของทุกปี เป็นวันสงกรานต์ ชาวบ้านจะร่วมกันส่งน้ำพระสงฆ์และรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุเพื่อขอพรจากท่าน ชาวชุมชนตำบลคำบงจะจัดงาน สาม วันคือ ตอนเช้าวันที่ สิบสาม เมษาจะไปทำบุญตักบาตรที่วัด และร่วมกันอัญเชิญพระพุทธรูปลงส่งน้ำ โดยให้พระสงฆ์สงฆ์ก่อน ค่อยให้ญาติโยม ตอน สิบห้า นาฬิกา จะอัญเชิญพระพุทธรูป และขบวนนางสงกรานต์ แห่รอบหมู่บ้าน เพื่อให้ชาวบ้านได้ส่งน้ำร่วมกัน วันที่ สิบสี่ เมษายน เป็นวันเนา คือลูกหลานจะนำน้ำหอม ดอกไม้ ไปส่งน้ำผู้ใหญ่ ผู้ที่เคารพเพื่อขอพร วันที่ สิบห้า เมษายน ชาวบ้านจะรวมกันที่วัด เพื่อทำบุญตักบาตร เสร็จแล้วจะบายศรีสู่ขวัญพระพุทธรูป และจะอัญเชิญพระพุทธรูปกลับแท่นเดิม เวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกา ชาวบ้านจะร่วมกันก่อเจดีย์ทราย ที่เรียกว่า ตบประทูปประทาย เพื่อบูชาพระพุทธเจ้า เดือนหกบุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟคือบุญที่จัดทำขึ้นเพื่อบูชาพระยาแถน คือพระอินทร์ในศาสนาฮินดู เพราะถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งน้ำฝน มีในว่าเทพเจ้าองค์นี้ชอบบั้งไฟ ถ้ามิได้ชมบั้งไฟจะไม่ประทานฝนให้มนุษย์ บั้งไฟคือการเอาถ่านไฟและดินประสิวมาคั่วผสมกันตามอัตราส่วนที่คำนวณไว้ แล้วบดให้ละเอียด ตอกให้แน่นในกระบอกไม้ไผ่ หรือรูเหล็กแป๊บ เสร็จแล้วจึงนำไปประกอบเป็นบั้งไฟ แล้วประดับตกแต่งให้สวยงาม ชาวชุมชนตำบลคำบง จัดขบวนบั้งไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาฬสินธุ์ จนถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนตำบลคำบง มีขบวนต่างๆเกือบ ห้าสิบ ขบวน มีการละเล่นการแสดง โดยมุ่งเน้นในเรื่องความสนุกสนาน วันที่สองเป็นวันจุดบั้งไฟ จะมีการแข่งขันจุดบั้งไฟเดิมพัน ถ้าบั้งไฟใครขึ้นสูง จะหามเจ้าของบั้งไฟโยนอย่างสนุกสนาน แต่ถ้าบั้งไฟใครแตกไม่ขึ้น จะหามลงน้ำลงขี้โคลนเพื่อดับไฟ เดือนเจ็ดบุญชำฮะ หรือบุญเส้นสวงหลักบ้าน เป็นบุญที่จัดทำขึ้นเพื่อเส้นสวงผีปู่ย่าตายาย ผีตาแหก เทวดาอารักษ์ เพื่อให้ดูแลให้อยู่เย็นเป็นสุขและเจริญรุ่งเรือง เดือนแปดบุญเข้าพรรษา ชาวบ้านจะร่วมกันทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหาร ถวายผ้าอาบน้ำฝน เทียนเข้าพรรษา ฟังธรรมเทศนาร่วมกัน ตอนกลางคืนร่วมกันเวียนเทียน เดือนเก้าบุญข้าวประดับดินหรือบุญห่อข้าวน้อย ชาวบ้านจะนำข้าวปลาอาหารข้าวหวานหมากพลู บุหรี่ มาห่อใบตองกล้วยทำเป็นห่อห่อ แล้วนำไปวางไว้ตามต้นไม้ พื้นหญ้า ข้างกำแพงวัด เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรดาญาติ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยกำหนดทำในวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือนเก้า เดือนสิบ บุญข้าวสาก เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เช่นเดียวกับบุญข้าวประดับดิน แต่จะเว้นระยะห่างกัน สิบห้า วัน ชาวบ้านเรียกว่าบุญห่อข้าวใหญ่ เดือนสิบเอ็ด บุญออกพรรษา บุญออกพรรษา ชาวบ้านจะไปร่วมกันกวนข้าวทิพย์ หรือข้าวมัทุปายาต เพราะเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะเสวยข้าวมัทุปายาต ที่นางสุชาดานำไปถวาย ก่อนวันออกพรรษาหนึ่งวัน ชาวบ้านคำบงจะนำเครื่องปรุงข้าวทิพย์ เช่น มะพร้าว นม เผือก มัน น้ำตาล และน้ำนมข้าว มาบดรวมกันกรองเอาน้ำ ตอนกลางคืนจะทำพิธีกวนข้าวทิพย์ พอรุ่งเช้าจะนำข้าวทิพย์มาถวายพระ และแจกจ่ายชาวบ้าน เพื่อให้ได้กินกันทุกคน เพราะถือว่าเป็นข้าวศักดิ์สิทธิ์ เดือนสิบสองบุญกฐิน วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสอง ชาวบ้านจะร่วมกันทำบุญถวายเครื่องอัฐบริขารแปดอย่าง ที่จำเป็นแก่พระสงฆ์ได้แก่ บาตร สังฆาติ จีวร สบง มีดโกน สายรัดประคตเอว ผ้ากรองน้ำ และเข็ม เพราะหลังจากวันเพ็ญเดือนสิบสองแล้ว ห้ามทอดกฐินศาสนสถาน สถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญ ศาลเจ้าปู่บุญมีย่าเศรษฐี ศาลเจ้าปู่บุญมีย่าเศรษฐีตั้งอยู่ที่หมู่สิบเอ็ด บ้านคำบง มีพื้นที่ประมาณสิบไร่ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคำบงมาช้านานแล้ว จากคำบอกเล่าของแม่ซอนประเสริฐล่า เจ้ากวนจ้ำ ตัวแทนผู้ที่ทำพิธีที่ศาลเจ้าปู่ เดิมเรียกศาลเจ้าปู่ตาย่าเฒ่า ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นศาลเจ้าปู่บุญมีย่าเศรษฐี เพราะท่านเข้าฝันบอกชื่อ ลูกหลานชาวบ้านคำบงจะเคารพนับถือกันทั้งหมู่บ้าน จะทำอะไรที่ไหน จะเดินทางไปที่ใดก็ต้องบอกกล่าว เพื่อให้ท่านคุ้มครองให้ปลอดภัย แต่ถ้าใครไม่บอกกล่าวจะเกิดเหตุภัยอันตราย หรืออาจจะมีสิ่งบอกเหตุ เช่น เห็นสัตว์ใหญ่ ตะภาพน้ำตัวใหญ่ งูใหญ่ ออกมาจากศาลให้เห็น จะมีความเดือดร้อนกันทั้งหมู่บ้าน
ปู่เอ้ยนะลูกหลานนี่ละบ่ฮอดมาเติงเออหลานใต้หลานเพอมาหาการหางานกรุงเทพกรุงไทยมาแล้วก็คือเห็นปู่เห็นย่า
บ้านคำบงจะทำพิธีบวงสรวงปีละสามครั้ง คือ เดือนมีนาคม เลี้ยงถางป่าทำความสะอาดศาล เดือนมิถุนายน เลี้ยงขอฝนจะเลี้ยงไก่เหล้าหมากพลูบุหรี่ เดือนธันวาคมจะเลี้ยงข้าวเม่า เพราะจะได้ทำนาได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย ชาวชุมชนตำบลคำบงจะทำพิธีบวงสรวงทุกปีจนถึงทุกวันนี้วัดประสิทธิ์โพชัย ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านคำบง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ ติดถนนหลวงสายหลักสมเด็จกุชินารายณ์ อยู่ทางทิศเหนือของบ้านคำบง สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีพื้นที่ทั้งหมด เก้า ไร่ สองงาน ยี่สิบห้า ตารางวา วัดประสิทธิ์โพชัย ตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยหกสิบ มีเจ้าอาวาสคนแรกชื่อ พระใบสิริจนโท ชาวบ้านเรียกว่าวัดบ้านคำบง นับเป็นศาสนสถานที่สำคัญ เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชนและชุมชนใกล้เคียง นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมสำคัญของชุมชนอีกด้วย เช่น บุญพระเวท บุญเข้าพรรษา บุญสงกรานต์ บุญออกพรรษา เป็นต้นเทศบาลตำบลคำบง เทศบาลตำบลคำบง ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านคำบง ตำบลคำบง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ ถนนสมเด็จกุชินารายณ์ ยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลตามประกาศของกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันได้ยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลคำบง มีเขตบริการทั้งหมด สิบห้า หมู่บ้าน